ต้องให้อาจารย์ด่าครับ
ต้องด่าไม่ด่าไม่ได้อะแม่ง
ต้องด่ามันครับสองคนนี้
มันใช้ไม่ได้นี่หว่า
พันเอกพันโทเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนอื่นก็ชกเนี่ย20ตาเนี่ย50 คนแล้วก็ชกกันทั้งค่ายมันไม่มามันก็ยืนอยู่เนี้ยยืนดูอยู่เนี้ยดูอะไรวะ
ต้องให้เข้าหาอาจารย์ปุ๋ยนะ
ไป เย็บแล้วหนึ่งสองลึกๆ
มาดูพันเอกพันโทนะครับ
เนี่ยทุกอย่างก็ดีหมดอ่ะแต่แกไม่มีความขยันไม่มีความกระตือรือร้น เข้าใจเปล่าคนอื่นก็ต่อยกันหมดแล้วแกก็ยืนดูอยู่นั่นอ่ะแต่รอให้เรียกได้ไงวะ
ต้องเจอแรงกระตุ้นครับต้องเจอแรงกระตุ้นจากอาจารย์นะครับนี่ โหนครับ นี่เป็นพันเอกครับพันเอก นี่ครับ พันโทนะครับ
ซ้ายขวาตรง แน่นหน่อย มาไป หน้าหลังน้ำบน ทำไม เนี่ยก็ดีทุกอย่างแต่มันไม่ไหวนี่หว่าไม่สนใจ เราฮุกซ้ายขวาตรงมาด้วย ฮุกซ้ายขวาตรงไปไหน